วันนี้มีโอกาสมา วัดไทยนะครับ อยู่แถวซานโฮเซก็ใกล้ๆกับซานฟรานซิสโก airport นะครับ แต่ก็ไม่ได้ใกล้ก็ไม่ได้ใกล้มากเหมือนขับมาประมาณสักสิบห้านาที นะครับ ก็เป็นวัดเป็นวัดเดียวมั้งผมไม่แน่ใจ search เจอก็เลยมา วัดชื่อวัด Buddhanusorn นะครับ เป็นวัดเล็กๆนะครับ แต่ว่ามีคนไทยเยอะครับ นี่เป็นนี่บรรยากาศรอบวัดนะครับ ร่มรื่นนะครับ เดี๋ยวโชว์ให้ดูก่อน มีธงชาติไทยกับอเมริกันคู่ด้วยนะครับ นี่วัดนะครับ ก็ที่วัดจะมีแค่ศาลาเดียวศาลา ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าศาลาอะไรนะครับ มีศาลาเดียวนะครับ ซึ่งเอาไว้สำหรับสวดนะครับ ก็จะมีคนไทยมา กำลังสวดกันอยู่นะครับผม อันนี้นะครับบอกว่า พระราชินีนะครับ ได้ทรงเสด็จมาที่นี่แล้วก็ เอ่อเหมือนกับว่าเปิด ทางการทำการวางศิลาฤกษ์นะครับ ที่อุโบสถนะครับ ที่วัดนี้นะครับ อันนี้อยู่ที่เมืองฟรีมอนต์นะครับ ก็หลายปีมาแล้วตั้งแต่ปีพศสามสิบหกนะครับ หลายปีแล้ว ที่นี่คนที่มาก็ส่วนมากเป็นแบบเด็กมาเรียนต่อ แล้วก็ มีครอบครัวแต่งงานกับคนฝรั่งบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็ผู้ลูกครึ่งอะครับ
รอแล้วค่ะรอแล้ว
อันนี้พระเจ้าหลันเธอได้ทรงปลูกไว้นะครับ ที่ต้นนี้นะครับ แต่ว่า เจ้าแอ๋ว เจ้าแอ๋วไม่ได้มานะครับ เจ้าแอ๋วเจ้าแอ๋ว เจ้าแอ๋วไม่ใช่ต้นไม้ครับ <coughs> ข้างหลังเป็นเหมือนเป็นแบบร้านขายอาหารน่ะ อาหารไทยหมดเลยนะครับ ซึ่งต้องแลกคูปองก่อน แต่คูปองจะเป็นแบบคอยเป็นเหรียญนะครับ ก็คือเป็นชุดชุดชุดละสิบเหรียญ นะครับ แต่ว่าอาหารก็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 แพงอยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็ รสชาติไทยนะครับ คนไทยขายครับ อันนี้มีมุมนะครับ มีน้ำตกแล้วก็มี ผมไม่ทราบว่าเรียกอะไรนะครับผมซูมให้ดูนะครับ นี่แดดแรงมาก นี่หมาหิมะนะครับ แต่ว่า ไม่เรียกว่าหมาหิมะ เพราะว่ามันอยู่ ลูกพันธุ์อะไร ตัวใหญ่มากตัวเท่าคนเลยนะครับ นี่ก็เป็นจุดแลกเหรียญนะครับ จุดแลกเหรียญนะครับ แล้วก็ทำบุญด้วยนะครับ อันนี้ทำไปแล้วนะครับ <coughs> ที่ขายน้ำ อันนี้เป็นฝรั่งนะครับขายมาขายน้ำนะครับ ก็เหรียญเดียวนะครับ ค่าน้ำ มันก็มี <coughs> ขายอาหารอย่างเช่นว่า เป็นหมูย่างนะครับ หมูย่าง ที่นี่แม่ค้าพูดอังกฤษคล่องปรือเลยนะครับ เป็นไฟเลยครับ คือด่าเป็นอังกฤษได้เลยอะครับ สังเกตมีเสียงไทยนะครับ พูดภาษาไทยกันซับไทยนะครับ มีส้มตำด้วยนะครับ ที่เด็ดคือเมนูเขียนว่ามีส้มตำปูปลาร้าด้วยเห็นไหมครับ ไม่ธรรมดานะครับ ยังไงล่ะเห็นไหม <coughs> Yes, me. Thank you so much.
Oh yeah, yeah, yeah. You know what?
I will get back. Get back. ต่อมาก็เป็นร้านขายขนมหวานนะครับ มีลอดช่องด้วย นะครับ ลอดช่อง อะไรอีกล่ะ มีแหนมด้วย อันนี้ก็น่ากินเนอะซื้อดีไหม <coughs> คล้ายๆก๋วยจั๊บเลยอันนี้ อันนี้ก๋วยจั๊บ นะครับ เสียงดังจังครับ มีก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำเย็นตาโฟนะครับ
Let me get one of these.
นะครับ
Why is there so much blood?
นี่ครับข้าวเหนียวสังขยาก็มีครับ ก็ จบการรายงานนะครับผม <laughs> ธีรพัฒน์จากทอมสันรอยเตอร์ครับ <laughs>